สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องหมอครอบครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องจะมาแนะนำค่ะ เกี่ยวกับสายดูดเสมหะค่ะ ให้กับผู้ดูแลมือใหม่นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าสายดูดเสมหะมีกี่เบอร์ค่ะ แล้วเลือกใช้กับผู้ป่วยให้เหมาะสมได้อย่างไรนะคะ ค่ะสายดูดเสมหะนะคะก็คือสายที่เราใช้คู่กับเครื่องดูดเสมหะนั่นเองค่ะ เพื่อดูดเสมหะออกจากระบบทางเดินหายใจนะคะ โดยการสอดผ่านเข้าไปในช่องปากในจมูก หรือในหลอดลมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องจะมาแนะนำค่ะ วิธีการเลือกขนาดของสายดูดเสมหะนะคะ ให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ เอ๊ะแต่รู้ไหมคะว่าสายดูดเสมหะมีกี่ขนาดและมีกี่เบอร์ค่ะ ค่ะ การเลือกสายยางดูดเสมหะนะคะ ต้องเลือกให้เหมาะสมค่ะ โดยวัดจากขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ภายนอกสายยางดูดเสมหะนะคะ ไม่ควรเกินครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง ภายในของท่อเจาะคอค่ะ ปัจจุบันค่ะ จะมีสายยางดูดเสมหะหลายเบอร์มากๆเลยค่ะ สำหรับสายดูดเสมหะสีเขียวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์สิบสี่ค่ะ สำหรับสีส้มนะคะก็เป็นเบอร์สิบหกนะคะ สีขาวก็เป็นเบอร์สิบสองค่ะ สีดำก็เป็นเบอร์สิบนะคะ และสีฟ้าก็เป็นเบอร์แปดค่ะสำหรับสายยางดูดเสมหะเบอร์สิบสี่ถึงเบอร์สิบหกนะคะ ก็เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ และสายยางดูดเสมหะเบอร์แปดถึงเบอร์สิบนะคะ ก็เหมาะสมสำหรับเด็กนะคะ ทั้งนี้นะคะต้องเลือกสายยางดูดเสมหะให้เหมาะสมกับผู้ป่วยค่ะ เพื่อป้องกันภาวะปอดแฟบนะคะ ถ้าหากเราเลือกสายยางดูดเสมหะขนาดใหญ่เกินไปค่ะ ก็จะทำให้เกิดช่องว่างของท่อหายใจลดลงนะคะ จนไม่เพียงพอทำให้อากาศภายนอกค่ะ ไหลเข้ามาแทนที่อากาศที่ถูกดูดออกไปนั่นเองค่ะ ค่ะ และมีผู้ดูแลมือใหม่นะคะ ก็สงสัยค่ะ ได้สอบถามพี่น้องมานะคะว่าสายดูดเสมหะใช้ได้กี่ครั้งค่ะ ค่ะ พี่น้องก็เชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายคนก็สงสัยนะคะ สายดูดเสมหะสามารถใช้ได้กี่ครั้ง ใช้ซ้ำได้หรือไม่ค่ะ เนื่องจากสายดูดเสมหะนะคะ ต้องมีการสอดเข้าไปในช่องปาก ในจมูกหรือในหลอดลมค่ะ ซึ่งช่องทางเหล่านี้นะคะล้วนแล้วแต่สามารถติดเชื้อได้ง่ายค่ะ เมื่อสายยางดูดเสมหะติดเชื้อนะคะ ก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้ป่วยค่ะ ค่ะ พี่น้องแนะนำนะคะว่า ถ้าหากกรณีผู้ป่วยที่เจาะคอค่ะ ให้ผู้ดูแลค่ะ ดูดเสมหะในท่อเจาะคอก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้นะคะ จึงนำไปดูดในจมูกและในปากต่อค่ะ เมื่อดูดเสร็จแล้วนะคะ เราจะไม่ย้อนกลับไปดูดในบริเวณท่อเจาะคอนะคะ เพราะจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อนั่นเองค่ะ ให้ทิ้งได้เลยนะคะ ในการดูดเสมหะแต่ละครั้งนะคะ ก็ไม่ควรเกิน สิบถึงสิบห้า วินาทีค่ะ โดยแบ่งออกเป็น สาม ครั้งต่อรอบนะคะ ป้องกันไม่ให้กล่องเสียงหดเกร็งค่ะ รวมถึงการดูดเสมหะที่นานเกินไปนะคะ จะทำให้ผู้ป่วยขาดอากาศหายใจได้ค่ะ ค่ะ พี่น้องหวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ดูแลมือใหม่นะคะ ผู้ดูแลก็จะสามารถเลือกเบอร์เลือกขนาดของสายดูดเสมหะได้อย่างเหมาะสมค่ะ ค่ะ ถ้าหากผู้ดูแลท่านไหนต้องการคำปรึกษานะคะ ให้ส่งไว้ในข้อความด้านล่างนี้นะคะ พี่น้องยินดีค่ะที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ดูแลมือใหม่ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ